พาท่านผู้ชมมาเตือนภัยกันหน่อยช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเห็นมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นหลากหลายกรณีแต่ลักษณะจะคล้ายกันคือทักแชทมา
อืม
ทักแชทมาในลักษณะเป็นคนดังจากหลากหลายวงการขอเงินเติมเงินหน่อยอ่ะประมาณสักสามร้อยบาทเออจะเอาไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ที่ผ่านมานี่มีหลายต่อหลายเคส
ค่ะ เออ <chuckles> ค่ะ ใช่
ล่าสุดนี่มาถึงแฟนๆลิเวอร์พูลฮะ
เกาะ Trend กันเหรอ?
เออตามกระแสเพราะว่ารู้ว่าคนไทยเป็นแฟนทีมบอลลิเวอร์พูลเยอะและก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวช็อกไปกับการลาออกของเจอร์เก้นคล็อป
<chuckles> ค่ะ เห็นหลายคนอินกันมากใน
อ่า
Social โพสต์กันเพียบ
ใช่ฮะคนไทยก็เป็นแฟนหงส์เยอะนะเขาลาออกจากผู้จัดการทีมแล้วมีการจับตาว่าเอ๊ะแล้วใครเป็นตัวเต็งบ้างที่จะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลหนึ่งในนั้นก็คือคนนี้ฮะก็คือชาบี้
ค่ะ อืม ค่ะ
อลอนโซซึ่งเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลและปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นปรากฏนี่ตำรวจสอบสวนกลางเขาเตือนแล้วนะฮะโพสต์เตือนมีชาบี้
อ้อ อืม
อลอนโซตัวปลอม
โอ้โฮ
ทักไปฮะอันนี้นี่โพสต์นี่ก่อนแฟนหงส์อย่าวู่วามชาบี้ยังไม่มาแต่มิจฉาวงเล็บชีพ
เออ
มาแล้วรายละเอียดใต้คอมเมนต์
ไหนขอดูโพสต์หน่อย เขา เขาพิมพ์ไทยได้ด้วยเหรอคะ เขาเป็นชาวต่างชาติ
เขาแชทเขาแชทมาเป็นภาษาไทยเลย
เฮ้ย
วิธีผ่านมาคุณพลอยท่านผู้ชมอย่าลืมนะอีลอนมัสก์ก็เคยมีลักษณะนี้มาแล้ว
เออใช่ จำได้เหมือนกัน
ว่ามีมีทุกคนดังทุกวงการอ่ะ
ไม่ว่าจะต่างชาติแค่ไหน ก็พิมพ์ไทยมาแบบนี้เลย
จะรวยกี่ล้านล้านยังไงก็มีทักมาแบบนี้นะในลักษณะมิจฉาชีพสวัสดีครับผมชาบี้
เออ เอ อ
อลอนโซฤดูกาลหน้าจะไปคุมลิเวอร์พูลแน่นอนแต่ยังขาดเงินค่าตั๋วเครื่องบินนิดหน่อยโอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
เออ
อ่าหากคุณอยาก support ผมสามารถทำได้ผ่านการเติมเงินสามร้อยบาทแล้วผมจะรีบบินไปเซ็นสัญญาล่วงหน้าที่ลิเวอร์พูลเลยครับนี่นะฮะคำถามคืออ่ะหลายคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้ตลกหรือเปล่า
ค่ะ
เออนี่เป็นเรื่องแบบว่าขำขันหรือเปล่าแต่บางคนอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพก็ได้นะ
อาใครจะไปรู้อะใช่ไหม
อ่าบางคนอาจจะตกเป็นเหยื่อก็ได้เพราะฉะนั้นทางตำรวจสอบสวนกลางเขาก็เลยเตือนฮะบอกนะฮะว่าขอเตือนภัยพี่น้องประชาชนนะหากมีบุคคลใดทักแชทหรือส่งข้อความต้องสงสัยพร้อมขอให้โอนเงินหรือแนบลิงก์มาให้ไม่ว่าจะทางใดก็ตามเข้าข่ายต้องสงสัยว่าเป็นมิจฉาชีพ
ค่ะ
ห้ามโอนเงินและห้ามกดลิงก์เด็ดขาดให้รีบบล็อก
อืม
แล้วก็ตัดโอกาสในการพูดคุยทันทีผมเชื่อว่าบางคนอาจจะคิดแบบสนุกไงเห็นลักษณะนี้อ่ะตอนแรกไม่เชื่ออยู่ละแต่ทำเป็นแชทแบบคุยไปละเหมือนเหมือนแบบ
อืม ค่ะ เออ
สนุกสนุกอ่ะ
ตอบกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
คุยกับมิจฉาชีพไป ไปไปมามาบางทีเราอาจจะเผลอก็ได้นะ
อาจริง เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิธีการแบบแยบยลเยอะแยะมากมาย
อ่า
คุณผู้ชมต้องมีสตินะ ทางที่ดีคือกดบล็อกไปเลยดีกว่าไม่ต้องไปสุงสิง
อืมบางทีแบบหลอกล่อเราไงหลอกล่อเรานิดๆหน่อยๆคุยสนุกรู้แล้วไม่ใช่ตัวจริงไปไปมามาเผลอไปกดเผลอไปอะไรขึ้นมานี่
อืม ใช่ ค่ะ อืม
บางทีก็ตกเป็นเหยื่อในท้ายที่สุดนะ
นี่มิจฉาชีพคือเขาไหวตัวไวตลอด
อืม
แล้วก็ตาม Trend ตลอดเวลาจริง ๆคือเราต้องมีสตินะคุณผู้ชม
อืม